รถกระบะแคปเตี้ยเลขไมล์น้อยคุณพี่ดีไซน์สวยและบอกเลยนะคะว่าสีดำหนูมีแค่ 2 คันในร้านเท่านั้นค่ะคุณพี่ เจ้าคันนี้เลย Toyota REVO 2.4 ตัว Entry เกียร์ธรรมดานะคะคุณพี่เป็นตัว Z Edition บอกเลยว่าไมล์แค่ 70,000 เท่านั้น รถมือเดียวประวัติศูนย์ด้วยค่ะ พี่ๆท่านไหนกำลังตามหาสเปคนี้อยู่ไม่ควรพลาดเลยนะคะลองไปดูคลิปเต็มให้จบเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกลางเต็นท์เพชรยนต์อีกเช่นเคยจ้ะวันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาที่ 2 ดีกว่านะคะ อยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะคะ เป็นมาอัปเดตนะคะพี่สต็อกรถกระบะคุณพี่ค่ะ แล้ววันนี้หนูมานำเสนอเหลือ 2 คันสุดท้ายในร้านแล้วคุณพี่ที่เป็นสีดำคันนี้เลยโคตรหล่อหน้าหมูป่าเลยนะ กับเจ้าตัว Toyota REVO 2.4 Entry นะคะ เกียร์ธรรมดาตัว Z Edition ปี 2021 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เลขไมล์แค่ 70,000 กิโลเท่านั้น ไมล์โคตรน้อยอะคุณพี่ นี่รถกี่ปีละ รถประมาณ 5 ปีได้ละมั้งคุณพี่ โหและสภาพสวย คันนี้ฟรีดาวน์ได้ตกผ่อนเดือนประมาณ 7,000 กว่าบาทเองนะคะ ราคาเต็มขายอยู่ที่ 399,000 บาทค่ะคุณพี่ ฟังก์ชันตัวนี้จัดเต็มมาก และตัวนี้นะคะ ถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้ว ถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อย เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วครบ จัดไฟแนนซ์เครดิตดี รู้ผลภายใน 2 ชั่วโมง รับรถกลับบ้านได้เลยค่ะ คันนี้พร้อมมากนะคะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ ตัวรถรอบๆคันคุณพี่ว่าสวยจึ้งขนาดไหนคุณพี่คะวันนี้มาอัปเดตแบบไม่ใช่ว่ารถเข้าใหม่อะไรประมาณนี้นะคะพี่ อันนี้คือเป็นรถที่รอเจ้าของมาดูกันเลยนะคะ ไฟด้านหน้าดีไซน์สวยนี่โหก่อไฟมีเขี้ยวด้วยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะเห็นไหมสวยเลยค่ะ คุณพี่ค่ะตัวนี้เป็นแบบฮาโลเจนนะ กระจังด้านหน้าดีไซน์ตัวนี้เขาจะเรียกดีไซน์หน้าหมูป่าเป็นโครเมียม ตัดกับสีดำเงา piano black ป้ายทะเบียนเลขสวยมากเลขแห่งสติปัญญาเลย 4450 นะคะคุณพี่ค่ะโอ้ท็อปเท่า 2 ตัวเลยคุณพี่ค่ะป้ายสวยเลย ตัวนี้ได้ป้ายกรุงเทพด้วยนะคะภาษีต่อให้ครบค่ะคุณพี่ล้อแม็กตัวนี้นะคะ เดิมแท้จากโรงงานตัวยางได้เป็นกู๊ดเยียร์ปี 2024 ยางยังใหม่เลยคุณพี่ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะ ตัวโช้คด้านในค่ะคุณพี่สภาพสวยโช้คเดิมไม่มีการเปลี่ยนหรือดัดแปลงมาจุด mark QC จากโรงงานยังอยู่นะคะ ซุ้มรองซุ้มล้อนะคะพ่นเคลือบกันสนิมให้แล้วเรียบร้อยตามกิ๊บล็อกต่างๆคุณพี่ไม่มีรอยแงะแกะขายเลยนะคะหูกระจกด้านข้างตัวนี้ ถ้าเป็นตัว Entry อ่ะปกติมันจะเป็นการปรับพับแบบมืออย่างนี้นะปึ๊บปึ๊บถ้าเป็นตัว Mid อ่ะเขาถึงจะเป็นพับไฟฟ้านะพี่นะแต่ก็ดีมันก็ไม่ต้องกลัวเรื่องความเสื่อมนะคะคุณพี่คะตัวนี้นะคะไม่มีรอยถลอกเลยไฟท้ายใสแจ๋วนะคะคุณพี่ค่ะตัวนี้นะแล้วก็ดูนี่นะคะ ตัวซีลยางขอบประตูด้านข้างไม่มีลอกล่อนเลยติดฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มแบบฟิล์มประหลอดอ่ะพี่นะสวยๆนี่มาให้ดูด้านใน กระจกทุกบาน part เดิมไม่มีการเปลี่ยนโค้ดเดิมโตโยต้าค่ะคุณพี่คันนี้ไม่ใช่รถโดนมาไม่ใช่รถพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือตัดต่อมานะคะพี่การันตีเลยตรวจเจอนะเอาหัวหนูเป็นประกันเลยรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายมือนะคะคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขเนื้อสีเรียบลื่นสม่ำเสมอเท่ากันนะคะคุณพี่ไม่มีรอยพ่นทำสีนะเห็นไหม สวยเลยนะคะพี่แล้วเมื่อสมัยก่อนเวลาเราใช้กระบะแคปอ่ะเขาจะไม่สามารถเปิดได้เหมือนต้องแบบพับเบาะแล้วปีนใช่ไหมตอนนี้เป็นแคปเปิดได้แบบนี้แล้วจ้ะ เข้าออกสะดวกสบายนี่เปิดแบบนั่งฉากเลย90องศาคุณพี่คะกระโดดเข้าไปนอนได้เลยเนี่ย <laughs> นะคะมาดูในส่วนของโครงสร้างนะคะตรงแคปด้านหลังตรงนี้นะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะคมกริบชัดเจนเลยไม่มีรอยแกะไขเลยนะคะคุณพี่เห็นไหมเนื้อสีเรียบลื่นสม่ำเสมอเท่ากันไม่มีสะดุดเลยค่ะคุณพี่ลองมาดูรถเองก็ได้นะคุณพี่มันจึ้งมากนะคะเบาะแคปที่นั่งด้านในก็ได้เป็นแบบหนังนะคะคุณพี่ขาพวกอุปกรณ์ไม่ลงไม่แรงอะไรจะอยู่ใต้เบาะเด้อนะคะนี่สภาพสวยโครงสร้างเดิมนะแล้วก็ในส่วนมากคือลูกค้าชอบดึงดูเม็ดอาร์คนะ หนูก็รู้แหละว่าดูเพราะอะไรดูว่าเป็นริ้วรอยของการเคาะหรือการทำสีหรือเปล่าเห็นไหมตัวนี้ก็ให้เห็นแบบชัดๆค่ะเรียงรายนะรูดอย่างเงี้ยไม่มีสีสะดุดมือเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่คือโครงสร้างเดิมของเขานะถ้าพี่แบบว่าดึงทั้งสองฝั่งก็ได้นะแล้วแต่พี่ <laughs> เดี๋ยวขอใส่ให้เหมือนเดิมก่อน โอเค แน่นๆเครื่องแน่นแล้วคือตัวเนี้ย บรรทุกใช้งานหนักได้นะคุณพี่จ๋าแหนบข้างล่างเนี่ยคือเขาก็จัดเต็มมาให้เรียบแล้วเรียบร้อยนะคะพี่อันนี้ไม่ได้เสริมสเปคเดิมก็คือเน้นบรรทุกได้นะคะ กันชนด้านท้ายนะเงาเงาเลยนะคะคุณพี่ขาไฟด้านท้ายตัวนี้นะคะได้เป็นแบบฮาโลเจนนี่ก็หาซื้อเปลี่ยนง่ายมากนะคะหลอดละเท่าไหร่ไม่ถึง100นะคะพี่ จริงนะคะไฟเบรกดวงที่3ไม่มีรอยแตกแล้วก็นี่ แม็กไลเนอร์ด้านหลังเหลือล้างสปานิดหน่อยนะคะคุณพี่เห็นไหม ไม่มีริ้วรอยเหมือนกันมีแค่รอยฝุ่นนิดๆหน่อยๆเองนะคะโครงสร้างในส่วนของด้านท้ายพี่ดูได้เลยนะคะ เหลี่ยมสันหัวน็อตทุกตัวก็จะมีจุด mark สีฟ้านี่ ทุกจุดทุกมุม อันนี้คือ mark จากโรงงาน mark เดิมไม่มีรอยเปลี่ยนนะคะเม็ดอาร์คให้เห็นแบบชัดเลยคุณพี่ถ้าเป็นการทำสีอะตัวเม็ดอาร์คมันก็จะตื้นขึ้นนะคุณพี่คะเนี่ยกล้องหนูเป็น 4K แบบนี้ไม่ชัดได้ไงนะคะคุณพี่ สวยจริงคันนี้ ถ้าที่ส่วนมากที่หนูคำนวณว่าถ้าผ่อนเดือน 7,000 กว่าบาทอ่ะก็คิดคำนวณอยู่ที่84งวดแต่ถ้าใครอยากผ่อนไประยะ สั้นกว่านี้4ปีก็สามารถทำได้มันก็หลักหมื่นอ่ะพี่นะแสนละ 2,000 นะคะคำนวณง่ายๆเลยนะคะมาดูในส่วนของตัวรถทางฝั่งคนขับกันบ้างขวามือตรงนี้นะพี่รอยบุบลักยิ้มไม่มีรอยขนแมวไม่มีคุณพี่คันนี้แทบไม่ต้องเคลือบแก้วเลยคุณพี่ขาถ้าเน้นใช้งานเน้นบรรทุกคุณพี่ขับกันได้ยาวๆเลยนะคะมาเปิดให้ดูทางฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ กระจกทุกบานนะคะ part เดิมโตโยต้าค่ะคุณพี่ขา นี่ไม่มีการเปลี่ยนฟิล์มเฟิร์มนี่ไม่มีลอกล่อนใช้งานได้ปกติเลยเพิ่งเปลี่ยนมานะจ๊ะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งประตูทางฝั่งคนขับค่ะพี่จ๋าคมกริบชัดเจนนะจ๊ะพี่ไม่มีรอยแกะไขเลยนะคะนี่เนื้อสีเรียบรื่นเท่ากันนะคะที่หนูบอกว่าคันนี้มันไม่ได้เป็นกระจกพับออโต้ดูจากตรงนี้ เพราะปกติถ้าเป็นตัวมิดใช่ปะมันก็จะมีปุ่มตรงนี้ปรับแค่ซ้ายขวาปรับตัวกระจกดูตามสายตาเราแค่นั้นแหละ นะคะคุณพี่มาเดี๋ยวหนูพามาดูนะในส่วนของตรงนี้ นี่ ประตูด้านหลังฝั่งขวาคุณพี่ หัวน็อตทุกตัว สีเดียวกับตัวรถ เวลาเขาผลิตตัวรถทั้งคันก็จะเป็นการชุบสีทั้งคันนะคุณพี่ไม่มีรอยพ่นนะ ดูได้เลยนะคะ น็อตเนิร์ดคมๆ รอยสะเก็ดสีเนี่ยไม่มีเลยคุณพี่ของเดิมหมดนะคะ คุณพี่คะ และดูในส่วนของด้านใน เบาะด้านในคุณพี่คะ ตึงๆฟูๆนะคะคุณพี่เบาะผ้าไม่มีริ้วรอย ไม่มีล้มไม่มีแตกจากพี่จ๋าดูสินะคะปกติเบาะผ้าเนี่ยเปื้อนง่ายใช่ไหมไม่ อันเนี้ยใช้งานมาน้อย เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปสตาร์ทรถให้ดู เกียร์ธรรมดาเหยียบคลัตช์ด้วยนะคะพี่จ๋า โอ้โห เครื่องเงียบมากนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอก อย่ามาเปิดแอร์ <laughs> เอาเปิดให้ดูเลยพี่ คันนี้นะคะ ไมล์ 75,000 โลไมล์แท้ ไมล์เดิมไม่มีการกรองไมล์นะคะกุญแจเนี่ยก็มีมาครบเลยนะคะ2ดอกนะคะ คุณพี่ขามีให้เลยนะคะและดูพวงมาลัยไม่มีลอกล่อนนะคะ ที่วางแก้วน้ำเขาของโตโยต้าเนี่ยออกแบบมาหลายจุดมากนะคะ รวมทั้งหมดกี่จุดเนี่ยประมาณ 6 จุดด้วยกันด้านหน้าเนี่ยคุณพี่ ฝากระโปรงด้านหน้ากับฝาถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ ดึงได้เลยนะคะ ที่สำคัญที่หนูบอกว่า 2 ชั่วโมงจัดไฟแนนซ์พี่เอารถออกไปได้เลย เพราะว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คช่วงล่างของไทยพัฒน์ทางที่ทางบริษัทเราดีลไว้เรียบร้อยนะคะคันนี้พร้อมปล่อยเลยนะคะคุณพี่จ๋ามาดูในส่วนของตัวนี้นะคะถึงแม้จะเป็นตัว NT แต่ก็มีหน้าจอนะคะคุณพี่คะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธแบบไร้สายนะคะ Android Auto Apple CarPlay ได้แล้ว แต่ตัว Android Auto กับ Apple CarPlay พี่ต้องเสียบสายตรงนี้ นี่มันจะมีที่เสียบ USB อยู่ด้านล่างตรงนี้นะจ๊ะ โอ้ สวยเลยนะคะ ตัวแอร์นะคะ คุณพี่ขา หนูเปิดอะแป๊บเดียว เย็นฉ่ำเนี่ยลองเปิดแบบสุดๆนะคะพี่ หนาวมากนะคะ นะคะ power outlet charge นะคะ 2 จุดตรงนี้ นี่ รับกำลังไฟอยู่ที่ 120 วัตต์นะคะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดค่ะคุณพี่ค่ะ เป็นแบบถุงแบบเนี้ย ร้านคาแคร์เขาชอบมาก เพราะมันทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ หัวเกียร์ไม่มีลอกล่อนนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีในส่วนของกล่องนะคะเหมือนแบบถ้าเป็นตัวมิดมันจะเป็น cool box ได้ มันจะมีตัวช่องแอร์ระบายอากาศอยู่ด้านข้างนะคะ คู่มืออะไรมีติดกับตัวรถมาให้เรียบร้อยนะคะนี่หลังคาถ้าเป็นรถหน่วยงาน หลังคาไม่มีรอยเจิมนะ ดูได้เลย ไฟด้านในเปิดปิดได้ตามปกติเลยนะ นี่โดยรวมภายในใหม่กริบค่ะคุณพี่จริงๆว่าคุ้มกว่าซื้อป้ายแดงอีกนะคะมาเดี๋ยวกางเต็นท์จะพาชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ ว่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยสวยเหมือนรอบคันที่กางเต็นท์พาไปชมไหมนะจ๊ะ เลย นี่โอ้โหพี่เครื่องยนต์ ยังใหม่ เข้ามาดูชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะพี่เครื่องนี้เป็นเครื่อง 2.4 ดีเซลนะออกตัวพุ่งแรงแน่นอนนะคะเลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มที่คุณพี่ได้รับแน่นอนค่ะคุณพี่คะรอยคราบน้ำมันคราบสนิมไม่มีนะคะหัวน็อตคมๆตัวยางรองแท่นเครื่องไม่มีรอยแกะแงงัดนะพี่นะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วแบตเตอรี่คือยกลูกใหม่มาให้แล้วค่ะคุณพี่คะเนี่ยใช้งานกันได้แบบยาวๆเลยโครงสร้างเดิมไม่มีรอยพ่นทำสีด้วยนะคะคุณพี่ลองชมแบบเรียงๆตรงไหนที่แบบอยากจะเห็นเป็นจุดสำคัญคุณพี่ก็แจ้งหนูมาได้นะตัวนี้นี่ก็จะเป็นพวกเบรก ABS นะมีมาให้แล้วนะคะฝั่งนี้นะคะพี่คะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งฝากระโปรงด้านซ้ายมือนะคะคุณพี่ไม่มีรอยแกะไขค่ะคุณพี่เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยไม่มีริ้วรอยเลยอุปกรณ์โครงสร้างเดิมไฟแท้ไฟเดิมโค้ดไทโคอิโตะค่ะคุณพี่คะ ไฟหน้าไม่มีการเปลี่ยนมานะคะคุณพี่แล้วก็ดูในส่วนของคานด้านหน้า หัวน็อตคมๆเห็นไหมไม่มีรอยแกะสักตัวเลยฝั่งไฟด้านหน้าฝั่งฝาเห็นไหม ของเดิมไม่มีการเปลี่ยนมาส่วนมากถ้าไปเปลี่ยนที่ศูนย์เนี่ยเขาก็ใช้ของเทียบให้พี่นี่แหละแล้วก็สติกเกอร์จุดสำคัญแผ่นพงแผ่นเพจอะไรเนี่ยเห็นปะ ยังอยู่เลยไม่มีลอกล่อนเลยนะพี่นะ ดูในส่วนของเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งฝากระโปรงขวามือนะคะพี่คะคมๆชัดเจนเห็นพี่เห็นไหมไม่มีรอยแกะไขเลยแล้วดูในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าตรงนี้ นี่สติกเกอร์หลักๆสำคัญอย่าไปแกะมันออกนะพี่นะเดี๋ยวเขาหาว่าเป็นรถโดนมาอันนี้เป็นสติกเกอร์เดิมพี่ถ้าสมมุติมีการทำสีที่ฝากระโปรงเขาพ่นสีทับแน่นอนค่ะมันแกะไม่ออกหรอกนะคะเม็ดอาร์คนะคะคุณพี่คะนี่ยังเป็นรอยแบบลึกๆอยู่เลยถ้าความสีมามันก็จะตื้นขึ้นนะนี่ตามคลิปบล็อกต่างๆอยู่ตรงตามตำแหน่งทุกตัวนะคะคุณพี่แผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยคุณพี่คันนี้หนูบอกเลยว่าได้ไปคือคุ้มสุดๆแหละนะบางคนเป็นสายมูชอบสีดำนะคะใช้สีอื่นไม่ได้ก็จัดได้เลยมีแค่2คันนะคันนี้ขอย้ำสเปคกันอีกทีค่ะคุณพี่ขาเป็น Toyota REVO นะคะ 2.4 ENTRY นะคะตัวเกียร์ธรรมดานะ Z Edition ตัวนี้นะคะราคาเสนอขายที่ 399,000 บาทเท่านั้นสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อหากันเต็นท์ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะแอดมินของทางบริษัทเพชรยนต์รอตอบคุณพี่ให้บริการคุณพี่ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณพี่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันคลิปหน้าจะนำเสนอรถสวยๆแบบไหนอีกนะคะรอชมกันได้เลยวันนี้กางเต็นท์ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะบาย